เรียนเชิญนะครับโนยโซนเอบีนะครับขออนุญาตที่ผมผิดพลาดนิดหน่อยนะครับขออนุญาตนะครับตอนแรกบอกพี่โอว่า จะจับฉลากรอบชิงนะครับ ทั้งลืมทั้งเมาครับขออนุญาตให้เจอกันเองนะครับขออนุญาตนะครับ
ไหนตรงไหน
เอ้ยปืนมัน รอบเลย
เอาไม่ยอมติดตารางขวาต้น ตามลงขวาแล้ว
เกมเร็วนี้เลย
ไหนไหนขวาตรงไหนจ๊ะ ขวาตรงไหน
6-1
ขวาไม่ยอมขวาไม่ยอมก็ไม่ยอม
3-1ครับ ครับ สนามผมเอง
อ๋อ
3-1ครับ
แล้วมอเตอร์อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ผมทำครับมอเตอร์หน้า16ครับเฮ้ย ใช่ โดนไปแล้ว2
แจ๋วกว่านั้นพวกมึงต้องยิงเซมิด้วย เล่นกันเอง คนละแม็กไฟฟ้า จับเลย จับจับจับ
อ้าวแดงแล้ว ยังใช่ไหมครับ เขียวอยู่
โนมิสุนี่มันจับจริงเนี่ยเจอเอง ถอดเสื้อนะ แล้วมานับติดเอา ใครติดเยอะกว่าแพ้
ทีนี้เคลียร์เลยนะเดี๋ยวก็ได้เคลียร์
ยังไม่
เคลียร์
ถ้านี่มันจะ
อ๋อต้องเคลียร์
ตอนนี้ขอรับได้หมดแล้วครับใครอยากขึ้นไปดูเลยนะครับ อยากลงหน้าหนึ่งมาก สนามมวยจัดงานแข่งต่อสัญญาณ ขอถล่มไป13 คน ขึ้นไปครับขึ้นหอไปเลยครับ
พอขึ้นมากรรมการก็หนีลงแล้วครับ
ขึ้นไปดูเลยครับ ลงมาครับให้คนขึ้นไปตายข้างบนครับ เฮ้ยผมเสมอทีมเอ3 ขวด แยก A B ก่อน ไหน A ไหน B อันนี้ B นี่ A เฮ้ยผมเสมอ A B 3 ขวด
ไม่โดนนะโอ้โห
จบเกมแล้วครับผมสำหรับแมตช์นี้ นักกีฬา
พี่แดงพี่แดงแม็ก
เดอะเซนกับเฮลวูฟครับเดอะเซนกับเฮลวูฟ